ครับ อ่าซุ้มที่เป็นตรณะที่ยุคสมัยอโศกท่านสร้างเนี่ยเพราะท่านระลึกถึงสี่สังเวชอ่าสี่สังเวชสถานอ่าแต่ละซุ้มจะไม่เหมือนกันเลยไม่ซ้ำกันอ่าบางซุ้มก็จะเป็นที่ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพานนะครับ
อืม
และองค์แทนของซุ้มนี่ก็ต่างยุคสมัยนั้นยังไม่มีการสร้างพุทธรูปนะครับยุคพระเจ้าอโศกอ่าก็สร้างเป็นสัญลักษณ์นะครับเช่นประสูติก็เป็นต้นไม้สาระตรัสรู้ก็เป็นต้นไม้โพเนี่ยปฐมเทศนาก็เป็นธรรมจักร แล้วก็เป็นที่ปรินิพพานก็เป็นสถูป อันนี้คือยุคสมัยของท่านยังไม่มีการสร้างอ่าพระพุทธรูปอ่าให้กราบไหว้ก็จะเป็นเรื่องราวของสังเวชนีทั้งสี่ที่ท่านเอาไปจำลองไว้ที่ซุ้มอ่าโตรัตนะอ่าโต อ่าที่ซุ้มประตูนี้นะครับ
ทั้งสี่ซุ้มที่
ทั้งสี่ซุ้มจะไม่เหมือนกันนะครับครับ
อ๋อ อ่า